สวัสดีครับ ร้านไตรภพอิเล็กทรอนิกส์ มาติดตั้งโซลาร์เซลล์ สูบน้ำบาดาล ที่บ้านหนองแวงนะครับผม ตอนนี้ติดตั้งเสร็จสรรพเรียบร้อย ผมทดลองเครื่อง สูบน้ำเดินท่อไปถึงแอ่งน้ำโน่นครับผม ดึงได้ระยะไกล ติดตั้งกันขโมยเรียบร้อยครับผม ฝังท่อฝังสายไฟลงท่อ แล้วก็ สอดท่อ ซ่อนสายไฟครับผม สายไฟสมมติก็มาโผล่ตรงนี้ ครับ สายโซลาร์เซลล์เก็บ เรียบร้อยครับผม ไม่ระยงระยาง นะครับ อันนี้การล็อก ล็อกสองชั้นนะครับ ใช้กุญแจล็อกสองชั้น การขโมย สนใจติดต่อร้านไตรภพอิเล็กทรอนิกส์ครับผมขอบคุณมากครับ